คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับโอเคก็มาเจอผม TheMr.ISEEYOU นะเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำการเดี๋ยว วันนี้เราต้องหาไอเทมที่ชุบชีวิตโปเกมอนให้ได้นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าเดี๋ยว ผมขออนุญาต เก็บธัญพืชเอาอาหารไว้ก่อนนะฮะ ไว้ทำขนมปังครับผม นะ ชวบ คือรู้สึกว่า ฐานทัพเรามันไม่สบายยังไงไม่รู้นะฮะ มันดูไม่ราบรื่นเลยนะฐานทัพผม โอเคอันนี้โดนเผาแล้วใช่ไหม ใช้ทำปุ่มครับปุ่มนี้โดนใช้ทุกรายการ นะฮะ ปุ่มโดนใช้ทุกรายการ8 อันนะฮะปุ่ม แผ่นอันนี้หายังหาไม่ได้ครับ เราจะหา ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ เดี๋ยว เอาไอเทมเก็บไว้บ้างก่อน จะทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง งงกับตัวเองเหมือนกันครับ โอเค จากนั้นมาครับ ไอเทม นะครับ ได้ฝานะครับ เราจะเอาไว้เฉาะต้นไม้ฮะ เฉาะต้นไม้แถวนี้ ฝนตกไฟไม่ดับนะดูมันยังติดได้เลย โหดมาก รวดเร็วนะฮะ อ้าว ทำไงดี แม่งลงทุนนะ ทำไมมันขึ้นสเปสปะสเปเหระขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ อะยังไปต่อได้อีก มีอีกเปล่าครับ เอามีอีก ลงไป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 ไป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 เอาหมดแล้ว เอา เหล็กอัน มีอีกปะไม่มีแล้วนะ คงจะไม่มีนะฮะ กำจัดต้นไม้ต้นเดียวเราสามารถได้ต้นไม้มาหือมา ได้เยอะเลย ดูจากเมล็ดหรือว่าต้นไม้ต้นเล็ก เมล็ดพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ เรายังคงเสียดาย ตรงนี้อยู่ มีแร่นะ เราจะไปหาแร่นะเดี๋ยวเราเตรียมวัตถุดิบไอ้พวกต้นไม้ พอด้านล่างเรามีตู้คราฟอยู่แล้วครับ โอเค ตัดไปเรื่อยๆก็แล้วกัน อ่าฮะ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จ ICU ครับ เดี๋ยวนะจะเอาอะไรไว้ ไปลงไปท่องยุทธจักรกัน จำทางกันได้หรือเปล่าครับ ผมนี่จำไม่ค่อยได้แล้ว นะฮะเริ่ม อาหารเริ่มน้อยครับ โอ้ยมีกระตุกเล็กน้อยนะเมื่อกี้อะ กระตุกนะ เห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้ ทำไมแถวนี้ไม่มีไฟวะ ไม่เข้าใจ แปลกจัง ไอโชไอโชไอชาไอแชะไอแชะ เดี๋ยวนะ นี่อันเดียวกูก็ขุด แล้วขุดให้เป็นแถวครับ อันนี้คือทางลงใช่ป่ะ งั้นเราต้องไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะ ต้องใช้มีด ใช้ดาบก่อน โอ้โอ้ไม่ใช่นะ ทางนี้ไม่ใช่แน่ๆไปทางอื่นนะครับ เน่มีเสียงด้วย ได้ทางนี้นะจากที่เคยจำได้นะ ทางนี้ ดูไม่เก่งขาวอ่ะ เก็บ หายเกะกะเลยครับพี่น้องครับ ใช่ อ่ะ ติดตั้งระบบไฟใหม่ครับ ตรงนั้นคือจุดปล่อยซอมบี้ ตรงนี้โอ้ โอ้ เหมือนเจออะไรอะ ลงไปเลยครับ โอ้โอ้ มีแค่นี้เหรอ ด้านล่างอ๋อตันแล้วเนี่ยว่ะ จุดต่ำสุด โอเค เราคำนวณระยะความลึกได้ จากสิ่งที่เห็นนะครับ โอ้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  ปรับ ชูบ ไปไหนไปไหนไปไหนเองเอเอ เอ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 ตรงไปดีกว่า ข้างบนเป็นลาวาเนี่ย ตบตบตบตุ้มป่องตุ้มป่อง เฮ้ย ตุยตุยตุย ตรงนั้นคือจุดปล่อยแมงมุม ใช่ละ เจอแล้วครับพี่น้องครับ ปุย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  ฮ่าฮ่าฮ่า เราต้องออกไป ท่องเที่ยวไปในยุทธจักรอีกครั้งนะครับ ป้า เส้นทางเดิมนะฮะเราจะลงไปหาไอเทม ที่ต้องการนะ ก็อย่างที่บอกครับ อยู่ไกลๆ ถ้าหากว่าเราไปทางนี้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก เป็นอะไรวะ ไม่แหลกอ่ะ ไปเส้นทางนี้เลย โอ้โหเจอเต็มเต็ม โอ้โหลาวาเต็ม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 เลย เฮ้ย ชิบหาย เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ICU โอ้ บ้าจริงเลย ไอเทมตกหมดเลยอะ อะไรบ้างเนี่ยในตัว โอ้มีถ้ำ มีถ้ำอ้าวไม่มีถ้ำ มีถ้ำด้วย หมดแล้ว มีทางออกนี่ว่ะ หรือเปล่า โอ้โอ้ไม่ใช่นี่ว่ะ ชิหาย เฮ้ยติดติดติดหัวติดหัวติด อ่ะได้แล้ว โอ้ จะไปหาไอเทมแม่งลงไปถึง พลาดเลยอะ เราต้องเดินกลับบ้านนะเนี่ย คือเรายังไม่มีเตียงนอนที่สามารถ ตายแล้วกลับสู่เกิดจุดเดิมได้นะ
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม